สวัสดีครับ ที่นี่เจริญแอร์ Channel ช่องเพื่อสาระความรู้และความบันเทิงเล็กน้อยเกี่ยวกับแอร์บ้านนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาดูเปลี่ยนมอเตอร์คอยล์ร้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์มิตซูนะครับมิตซูบิชิมิสเตอร์สลิมนะครับช่วงนี้ก็คืออากาศร้อนนะครับมอเตอร์คอยล์ร้อนบางทีทำงานคุณภาพตก รอบต่ำทำให้ระบายความร้อนไม่ดีนะครับคอมเพรสเซอร์น็อกกินไฟเย็นน้อยแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้อาการคือคอมเพรสเซอร์เนี่ยลักษณะคล้ายๆเหมือนช็อตรอบอะครับหมุนกลับด้าน
ปิดแอร์เลยเอาเบรกเกอร์ลง
นะครับเพราะว่าพี่ลูกค้าเจ้านี้นะครับเรียกช่างที่มาทำแอร์อยู่ข้างบ้าน บอกว่าให้มาเปลี่ยนมอเตอร์คอยล์ร้อนให้หน่อย เหมือนมอเตอร์คอยล์ร้อนพี่เขาเสียหรืออะไรประมาณนี้ครับเขาก็มาเปลี่ยนให้ แต่ไม่รู้เปลี่ยนยังไงฮะ มอเตอร์หมุนกลับด้านแล้วก็หมุนช้าด้วยเหมือนช่างที่เรียกมาเนี่ยเขาไม่ได้เรียนเกี่ยวกับแอร์บ้านมานะครับ ทีเนี้ย เขาต่อสายที่ผมขึ้นไปดูเนี่ยต่อสายสลับสายหมดเลย ครับสลับมั่วไปหมดเลยครับมอเตอร์นี่ช็อตหมุนไม่ใช่หมุนกลับด้านอย่างเดียวหมุนรอบเบาด้วย ตัดปลั๊ก มอเตอร์มิตซูสลิมรุ่นนี้มันจะเป็นปลั๊กเสียบครับและจริงๆถ้าเราใช้มอเตอร์ตรงรุ่นนะครับ ตัวสายเนี่ยจะตรงสีกันเลยคือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับง่ายมาก แต่อันเนี้ย เขาต่อจากโอ้ ผมไล่ไฟอยู่พักหนึ่งอะ ผมงงกับวิธีต่อเขามากเลยถึงบอกว่าคือจริงๆเราต้องไปเรียนก่อนนะครับเรียนก่อนอย่างน้อยต้องเรียนก่อนนะครับไปเรียนก่อนระบบไฟเป็นยังไงแล้วก็ทีนี้ก็ใช้ความชำนาญนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ย แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยเบอร์ไฟมันจะไม่ตรงกันนะครับตัวนี้ก็ทำงานโอ้โหตอนนั้นผมจำได้เลยทำงานร้อนหน่อยครับพี่เขาคอยร้อนบนหลังคาเลยครับ ไม่มีพื้นที่ครับแกบอก เอาไปบนหลังคาเลยน้อง โอ้โหร้อนมากครับแดดด้วย <laughs> แล้วกำลังหน้าร้อนเลยผมจำได้เลยคลิปนี้ อ่ะ ก็เปลี่ยนมอเตอร์คอยล์ร้อนก็ต้องถอดใบพัดนะครับถอดใบพัดแล้วก็ต่อมอเตอร์ลูกเก่าออกซึ่งช็อตรอบไปแล้วนะครับต่อผิดนะครับ ต่อผิดหมุนกลับด้านแล้วก็ไม่มีความแรงเลยครับ คอมเพรสเซอร์น็อกไม่เย็นกินไฟทุกอย่างมาหมดเลย อันนี้เป็นมอเตอร์ตัวใหม่นะครับเป็น OEM นะครับคือตรงรุ่นนะครับไม่ต้องแปลงอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างตรงกันหมดนะครับ นี่เอามอเตอร์ลูกใหม่เข้าไปแล้ว นี่ครับ ใครที่มีปัญหานะครับ เย็นน้อยกลางวันไม่สู้แดด กินไฟนะครับระบายความร้อนไม่ดีเนี่ยต้องเปลี่ยนมอเตอร์คอยล์ร้อนสำคัญมากครับเป็นตัวระบายความร้อนของน้ำยานะครับน้ำยาแอร์เวลาฉีดมาน้ำยาจะร้อนจัดต้องใช้ คอยล์ร้อนนะครับเป็นตัวระบายความร้อนของน้ำยานะครับ หมุนช้าหมุนน้อยไม่หมุนมีปัญหาคอยล์ร้อนตันระบายความร้อนไม่ดีเรียบร้อยครับเย็นน้อยกินไฟแน่นอนดีไม่ดีคอมเพรสเซอร์น็อกไปเลย อันนี้ก็ไขใส่ใบพัดลมค่อยๆไขครับใจเย็นครับอันนี้มือเดียวครับ <laughs> เพราะว่าขึ้นไปคนเดียวครับไม่มีใครขึ้นไปช่วยเลย อันนี้คือประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ดูครับอันนี้มอเตอร์ลูกเก่าเปลี่ยน cap ด้วยครับตัว cap พัดลมต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ให้ดูนะครับว่าเขาตัด ออกไปเพื่อ อันนี้คือปลั๊กมอเตอร์นะครับอันนี้ของเดิมโรงงานเลย คือช่างที่มาเปลี่ยนคนแรกเนี่ยเขาตัดทิ้งไปเพื่ออะไรครับไม่ต้องตัดนะครับไม่เกี่ยวเลยครับ ตัดต่อบางจุดเท่านั้นครับใช้งานได้เลย อันนี้ก็อีกคลิปหนึ่งอันนี้ลูกค้าประจำผมเอง ตัวนี้มิตซูสลิมเหมือนกัน อันนี้ก็เปลี่ยนมอเตอร์คอยล์ร้อนเหมือนกันครับ เย็นน้อยครับแกก็เดินไปดูครับอันนี้ลูกค้าประจำผมก็จะพยายามบอกเขาว่าให้ดูตรงไหนยังไงแกบอกโอ้โหพัดลมคอยล์ร้อนผมหมุนช้ามากพี่ ค่าไฟผมจาก 8,000 ตอนนี้โดนไป 12,000 ผ่อนรถได้คันหนึ่งสบายๆเลยครับแล้วตรงเนี้ยไอตัวเนี้ยมันแกใช้กลางวันด้วยครับเป็นห้องทำงานแก แกเปิดกลางวันด้วยหนักเลยครับคราวนี้คอยล์ร้อนหมุนช้าเนี่ย ระบายความร้อนไม่ดีเนี่ยกินไฟอันนี้แน่นอนครับผม บอกพี่เปลี่ยนมอเตอร์คอยล์ร้อนให้หน่อยก็ ตรงประเด็นครับผมมาเช็คแล้วนะครับทุกอย่างดีหมดครับคอยล์เย็นสะอาดเพราะล้างเป็นตามรอบปกติเลยนะครับน้ำยาเยอะครับเหลืออย่างเดียวครับพัดลมหมุนช้าจริงๆก็เปลี่ยนมอเตอร์คอยล์ร้อนเหมือนกันครับใช้ตัวมอเตอร์คอยล์ร้อนตัวตรงรุ่นนะครับของมิตซูสลิมนะครับ OEM นะครับ นี่ครับโอ้โห ฝืดเลยครับฝืดเลยครับติดขัดเหลืองสนิมครับหลายปีมากครับตัวนี้ ครับผมสมควรครับเปลี่ยนดีกว่าครับ อากาศร้อนๆใช้กลางวันเนี่ยสำคัญครับเห็นไหม ถ้าสังเกตจากคลิปที่แล้วนะครับ จะรู้เลยว่าเป็นมอเตอร์ตัวเดียวกันครับเป็นรุ่นเดียวกันครับมิตซูสลิมครับ OEM ตรงรุ่นเลยครับ ไม่ต้องแปลงครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับทุกอย่างตรงกันหมดครับสีสายไฟก็ตรงเดียวกันครับไม่ต้องไป ตัดปลั๊กอะไรเขาออกไว้ให้วุ่นวายครับ <laughs> ไม่ต้องครับวุ่นวายครับไม่ดีด้วย นี่เรียบร้อยกำลังไข ยึดมอเตอร์ครับให้แน่นหนาครับเรียบร้อย นี่ครับโอ้โหตากล้องมือสั่นครับหิวข้าวครับกลางวัน ไม่ได้กินข้าวทำงานเยอะตากล้องมือสั่นหน่อย <laughs> ไม่ใช่เป็นดินไหวครับมือสั่น <laughs> ตากล้อง <laughs> โอเคครับปึ๊บ ยึดครับ ยึดให้แน่นหนาเรียบร้อยครับผมจุดยึดต่างๆนะครับก็ตรงรุ่นครับอย่างที่บอกครับสำคัญครับการระบายความร้อนครับ ของแอร์นะครับสำคัญมากเครื่องปรับอากาศ ตัวนี้กินไฟไม่กินไฟอยู่ที่ตัวนี้เลยครับผม นี่ใส่กำลังใส่ใบพัดครับผม ก็ คอยล์ร้อนแขวนก็จะทำงานยากนิดนึงครับ ครับแล้วก็ตัวใบพัดนี่เป็น พลาสติกครับเวลาไขก็ต้องระวังหน่อยครับเบามือนิดนึงครับทำงานกับ อุปกรณ์กับพวกนี้ก็ต้องนะครับใช้ความระมัดระวังนิดนึงไขพอตึงมือพอครับผมแล้วก็หมุนดูโอเคเรียบร้อย แล้วก็นั่นแหละครับกำลังจะไขเปลี่ยนตัวแคป ทีนี้ก็ยึดปิด
โอเคครับ
เรียบร้อยครับค่อยๆลงครับมันสูงเรียบร้อยก็ผ่านไปครับเปลี่ยนมอเตอร์คอยล์ร้อนไป2ตัวแล้ว มา เบื่อแล้วครับมาเปลี่ยนแผงคอยล์เย็นกันบ้าง อันนี้แผงคอยล์เย็นรั่วครับ รั่วครับตัวนี้ถ้าผมจำรุ่นไม่ผิดนะน่าจะเป็น โตชิบ้าหรือยังไงเนี่ยลูกค้าเขาสั่งแผงมาครับ สั่งแผงมาเองครับแล้วให้ผมมาเปลี่ยนแผงให้เขา ไอ้ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะเปลี่ยนแผงเป็นครั้งที่2แล้วครับ ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกเมื่อปีที่แล้วพี่เขาบอกผมก็ไปเปลี่ยนให้แกนะผมก็ไม่เข้าใจทำไมแผงมันรั่วบ่อยจังแกบอกว่าปีเดียวเองเนี่ยสั่งมาใหม่เหมือนเดิมให้ผมไปเปลี่ยนเด็กก็มาดูงานเปลี่ยนแผงกันบ้างถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศครับจากเปลี่ยนอะไรนะมอเตอร์คอยล์ร้อนใช่ไหม มาดูเปลี่ยนแผงคอยล์เย็นมั่ง หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ evaporator ประมาณนี้เปลี่ยนแผงคอยล์เย็นครับมันรั่วครับรั่วก็ต้องเข้าใจนะครับว่ารุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะครับพวกทองแดงอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยหนานะ มันจะบางหน่อยแต่บางมันจะบางมากบางน้อยเนี่ยก็แล้วแต่ว่าผู้ผลิตเขานะครับ ทีนี้พอมันบางมากมันก็ทนแรงดันน้ำยาไม่ได้ครับมันก็จะรั่วเร็วหน่อยนะครับ ถ้าเบิกศูนย์เรียกช่างศูนย์ก็อาจจะแพงหน่อยประมาณนี้เพราะมันหมดประกันแล้ว ก็สั่งแผงมาไม่แพงก็มาเสียค่าช่างข้างนอกหน่อยแล้วเอาช่างที่ฝีมือดีๆไว้ใจได้หน่อย <laughs> เชื่อ เป็นไงเห็นไหมเชียร์ตัวเองนิดนึง ก็คือทำกันประจำครับลูกค้าประจำกันนะครับราคาไม่แพงครับแล้วก็ค่อยๆทำครับงานเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับ ก็ค่อยๆถอดครับเอาตัวเก่าออก ก็อย่างที่บอกครับงานช่างครับต้องใจเย็นครับต้องหาช่างฝีมือดีๆครับเก็บงานให้เรียบร้อยครับ เพราะบางทีเขาทำเนี่ยเราดูเราก็ไม่รู้นะว่าไอ้นี่มันถูกหรือมันผิดถูกไหมฮะ มันอยู่ที่ช่างแล้วครับว่าจุดยึดต่างๆการประกอบงานการถอดการเข้าเนี่ยถูกต้องไหมการทำระบบถูกไหมฮะ อันนี้เราจะไม่รู้ อันนี้ก็ต้องมาวัดกันที่ว่า ตัวช่างเนี่ยทำดีไหมก็ต้องดูที่ระยะเวลาว่าทำแล้วมีปัญหาไหมเชื่อใจไหมช่าง เรียนมาไหมมีประสบการณ์ไหมอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ถอด ออกมานี่พี่ก็ไม่ได้มาแจ้งให้ล้างนะครับเพราะว่าแอร์แกบอกแกก็เพิ่งล้างไปไม่นาน ให้มาเปลี่ยนแผงอย่างเดียวแต่ผมดูมันก็ ค่อนข้างจะเริ่มเลอะนะ
ล้างจะได้ล้างได้เลยนะ
เดี๋ยวผมอาจจะต้องมีล้างตั
เดี๋ยวผมล้างให้ก่อน
วเครื่องให้ด้วยเพราะว่าเปลี่ยนแผงคอยล์เย็นเนี่ยครับนะครับโดยส่วนใหญ่เลยนะไม่ใช่โดยส่วนใหญ่หรอกผมว่าน่าจะ 100% เลยแหละต้องถอดตัวเครื่องลงมาเหมือนตัดล้างเลย ก็เลยเนี่ยตัดลงมาแล้วครับมันเลอะนะก็คงจะต้อง <laughs> จะต้องบริการเสริมไป ล้างตัวเครื่องอะไรให้แกไปด้วยครับเสริมไปครับลูกค้าประจำกันก็ว่ากันไปครับ อันนี้ถ้ามุมมองก็จะดูแปลกๆหน่อยครับมันจะเป็นกล้องติดหน้าอกครับ จะได้เหมือนทำงานไปกับผมเลยนี่รั่วครับเห็นเลยชัดเจนนี่ชี้เลยปึ๊บรั่ว นะครับประมาณนี้ครับ โอ้ปีเดียวครับ ปีเดียวรั่วแล้ว แล้วก็รุ่นนี้จะถอดยากหน่อยนะครับมันจะถอดมาพร้อมกับฝาครอบมอเตอร์ครับ คืองานช่างเนี่ยอย่างที่บอกครับมันต้องแก้ปัญหาหน้างานนะครับเฉพาะงานเลยเฉพาะหน้างานบางรุ่นนี่ถอดได้เลยง่ายๆพวกมิตซูไดกินี่ถอดง่ายเลย แต่ยี่ห้อแปลกๆเนี่ยพวกโตชิบ้าฮิตาชิพวกแอร์แบบ พานาก็ถอดยากนะผมว่าถอดค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับต้องคือแล้วแต่แต่ละตัวมันไม่ได้แบบโอ้โหถอดเหมือนกันหมดไม่ใช่นะ วิธีถอดมันจะไม่เหมือนกันครับบางตัวถอดไม่ได้จริงๆเนี่ยเราต้องยกตัวแผงคอยเย็นออกมาเนี่ยพร้อมกับเปลือกหุ้มมอเตอร์คอยเย็นเลย ซึ่งโดยปกติไม่ต้องนะโดยปกติเนี่ยแผงยกออกมาก่อนได้เลย นะครับ แต่บางรุ่นมันไม่ได้จริงๆเนี่ยช่างจะไปฝืนนะฮะฝืนงัดแตกนะหักไม่แจ้งลูกค้าเรียบร้อยครับใส่เข้าไปหนึ่งแผงไม่สนิทเสียงดังด้วย ไม่บอกลูกค้าไม่เอา นี่ก็ล้างครับไหนๆก็ถอดมาก่อนนะเสริมไปบริการเสริมให้พี่ไปไม่ได้ครับเจริญแอร์ครับ <laughs> ไม่ได้ครับความสะอาดต้องมาก่อนครับเช็ดไปเรื่อยเปื่อยครับเป็นไงครับ ไม่ได้ครับนิดหน่อยก็ต้องทำครับไม่เป็นไรมันนี่ไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มนะค่าล้างเนี่ย เห็นแล้วมันอดใจไม่ไหว ออกมาแล้วไหนๆก็เอ้า นะเสริมไป เห็นไหมเนี่ยปะโถเนี่ยเงาแวบปะโถ ตกลงมาล้างแอร์หรือว่าเปลี่ยนแผงคอยเย็น <laughs> งงตัวเอง <laughs> โอเคเรียบร้อย ยังไง ยังไม่เลิก <laughs> เช็ดอีก ค่อยๆใส่ครับทีละชิ้นครับต้องใจเย็นครับแต่ละรุ่นอุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะครับผมบอกเลยแอร์แต่ละยี่ห้อในงานประกอบไม่เหมือนกันนะครับ ช่างต้องมีความชำนาญครับไม่ใช่เอาโอ้โหช่างใหม่ๆมาทำดิบางทีโอ้โห วุ่นครับคือไม่ได้ว่าช่างใหม่ๆนะครับถ้าช่างใหม่ๆยังไงก็เรียนรู้จากประสบการณ์จากช่างเก่าๆนะครับเปิดดู YouTube แล้วพัฒนาตัวเองครับไม่ได้ว่าครับผมก็เคยเก่าเคยใหม่มาก่อนนะขอโทษเคยเป็นช่างใหม่มาก่อนแต่ก็ถามจากรุ่นพี่นะครับนะรุ่นพี่ช่างที่เคยทำงานมาก่อนพี่ตัวนี้ถอดยังไงตัวนี้ระวังยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จนตอนนี้ก็ทำมา20กว่าปีแล้วก็พอมีประสบการณ์นะครับพอได้ครับก็ระวังครับ สำคัญที่สุดคือระวังครับ อย่าไปบู๊โอ้โหบู๊สะบั้นหันแหลกไม่ได้ครับพังหมดครับมันเป็นพลาสติกครับพวกนี้เป็นพลาสติกเป็นไฟฟ้าเป็นจุดยึดพวกนี้มันโดนบางจุดมันโดนน้ำไม่ได้บางจุดมันกระแทกไม่ได้เลยประมาณนี้ ไปงัดไปดึงบางทีแตกเสียหายไม่เอาครับเสียหาย ไอตัวนี้ตอนแรกนี่ผมจำได้ตะกี้ให้ดูในคลิปนี้ผมถอดไปพร้อมกับตัวแผงเลย เพราะมันยกมาพร้อมกันไม่ได้มันไม่ยอมครับมันดื้อ อันนี้เราพอเรา เอามันออกไปแล้วเนี่ยเราสามารถใส่มันก่อนได้ ต้องค่อยๆใส่ครับใจเย็นครับ ดูว่ามุมกล้องนี่แม่ยังไง แม่ เหมือนเกาะหลังผมไม่ทำเลย
แล้วก็ค่อนข้าง
ยึดให้หมดครับจุดน็อตครับอย่าให้เป็นญี่ปุ่นทำเกินครับไม่ได้ครับอะไรเกินเราเก็บกระเป๋าให้ลูกค้าเห็นไม่ใช่ครับ ใส่ให้หมดทุกอันครับโอ้โห อะไรไม่ครบนี่ผมใส่เพิ่มด้วยซ้ำ อะไรเก็บน็อตกลับบ้านทุกวัน อันนี้ตัวใหม่ครับดัดให้ดีครับดูหัดเนี่ยดูเป็นไงพี่ก็มาช่วยเช็ดด้วยเป็นไงโอ้โหพี่ก็รักสะอาดมากพี่เจ้าของบ้านโอ้โหสุดยอด เป็นไงครับ ค่อยๆครับ เห็นไหมขยับเข้าไปครับเรียบร้อยครับไม่ยากครับค่อยๆทำครับใจเย็นครับ
คมมากเลยครับเหมือน
ก็ฝากไว้นะครับ คลิปนี้นะครับถ้ามีเห็นว่ามีประโยชน์นะครับเป็นแนวทางนะครับการเปลี่ยนแผงคอยเย็นนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยก็จะดีครับมีคลิปใหม่ๆจะได้ดูก่อนเพื่อน <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ร้านเจริญแอร์ด้วยนะครับผม ก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับช่วงนี้ก็ที่ร้านนะครับรับเด็กฝึกงานนะครับใครที่กำลังหางานอยู่นะครับว่างงานนะครับอยาก มีรายได้นะครับก็อาจจะได้ฝึกงานเกี่ยวกับงานแอร์ไปด้วยนะครับ ก็ยินดีนะครับที่ร้านเดี๋ยวก็ดู เบอร์โทรศัพท์นะครับหรือทางไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวใต้คลิปเดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับก็ จะได้มาร่วมงานกันมาช่วยงานกันแล้วกันตอนนี้กำลังต้องการเด็กฝึกงานเลยครับ นะครับ ก็อันนี้ก็ประกอบเกือบเสร็จแล้วครับ กำลังไขน็อตครับไม่ได้เก็บทุกรายละเอียด <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์นะครับเป็นแนวทางแล้วกันจะได้ดูว่าเวลาช่างเขาเปลี่ยนแผงคอยเย็น EVAP เนี่ย ทำไมราคาแพงจัง สมมติเราคิดนะมันยากมันง่ายยังไงจะได้รู้ว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับก็ต้องมีความรู้มีทักษะประสบการณ์ด้วยนะครับและติดตั้งเรียบร้อย นะครับ ก็จะได้ไม่มีปัญหาเพราะมันต้องเข้าวาล์วด้วยน้ำยาด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะ <laughs> ถ้าไม่ชอบก็เงียบๆไว้ในใจ <laughs> ถือว่าดูเพลินๆฆ่าเวลาไปแล้วกันนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็ไขวาล์วเรียบร้อยกำลังเข้าวาล์วนะครับก็ ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ